โอเค สวัสดีครับ สมาชิกชาว YouTube ทุกคนนะ วันนี้ผมอาร์ม Noppakit นะครับ ไม่ได้ไปแว้นรถไปซัดรถที่ไหนนะ ผมนี้วันนี้ครับ อยู่วันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ อยู่วันที่วัดเขาแจ่มฟ้า อ่า ช่วงนี้ก็เห็นรีวิวใน Facebook เยอะแยะเลยนะ ก็เลยลองมาดูซะหน่อย แต่วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะแต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย โล่งๆ สบายๆ เห็นไหม เห็นไหมคนน้อยมากเลย ผู้คนน้อยมากวันนี้นี่ชื่อวัดวัดเขาแจ่มสูง ดูมีพญานาคด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยองค์เบลเลอร์เลย เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระก่อนนะแล้วค่อยไปหาจุดถ่ายรูปต่างๆกัน แต่วันนี้คนน้อยไงน่าจะได้ภาพสวยๆเยอะเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะ ตอนนี้ คุณภรรยาผมก็ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ ตอนขับรถเข้ามาเนี่ยทางระหว่างขับรถเนี่ยเขาจะทาสีทางขับรถอะทางถนนอะเป็นสายรุ้งอะสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะ ไหว้พระเสร็จเราก็จะลงไปถ่ายรูปเล่นข้างล่าง ตรงนู้นนะที่เหมือนว่าเป็นเสาญี่ปุ่นอะเออสวยดี ช่วงนี้ในใน Facebook เขาก็รีวิวไว้เยอะด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าทางวัดให้แผ่นปิดทองเยอะมากนะ แปะเราสามารถปิดทองได้พระเกือบทุกรูปเลย <laughs> นี่ครับ รอบๆบนอุปโบสถ์ที่รอบๆโบสถ์ก็จะมี พระพุทธรูปนะ ให้เรากราบไหว้แล้วก็ปิดทองเยอะมากนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อน ข้างหลังนี่ก็จะเป็นนี่ด้วยพระพุทธรูปนอน อ่า โอ้ยองค์เบลอเทอร์เลย องค์ใหญ่มากเลยนะเนี่ย อันนี้พระพุทธรูปนอนนี่รู้สึกว่าจะเป็นพระพุทธรูปของ คนที่เกิดวันอังคารนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้เราก็จะเดินสายเที่ยวกาญจนบุรีนะ ประมาณสักสองสามที่ แต่ก็จะซอยเป็นคลิปสั้นๆไง ลงใน YouTube สักประมาณสามคลิปนะ แต่ละที่ก็ปนๆกันไปนะ เราก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูบนโบสถ์นะว่ามีอะไรบ้างนี่ คุณพญาก็ นี่ครับ หยอดเหรียญลงในในบาตร โอเคเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน ไปชมบนโบสถ์ว่ามีมีอะไรบ้างมีอะไรให้กราบไหว้บ้างนะครับ ขึ้นไป อืม ข้างในก็จะเงียบสงบนะเออ สามารถเข้ามานั่งสมาธิตรงนี้ได้เลย คือต้องบอกว่าข้างในเนี่ยร่มรื่นมากนะครับโหมีพระแก้วมรกตทั้งหืม พระแก้วมรกตหลายองค์เลย สองสี่หกนะ ข้างในก็จะมีตู้ รับบริจาคนะตามนี้เลยหลายตู้เลย ดูสถาปัตยกรรมตามผนังโบสถ์เป็นไงสวยปะ ภาพวาดสวยมากนะ อ่า โอเคเอาละครับแล้วก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะดูประติมากรรมบนโบสถ์เรียบร้อยแล้วก็ลงมาข้างล่างกันบ้างอ่ะข้างล่างมีอะไรไปดูกัน ลงมาก็เหมือนเดิมเลยครับผมนี่ท้าวเวสสุวรรณสองฝั่งเลยมีฝั่งนี้ด้วยก็ฝั่งทางฟากนู้นก็มีเหมือนกันนะ
ขอว่าอันนี้ก่อนนะอัพไปเดินดูก่อน
อ่า วันธรรมดานี่ร่มรื่นมากนะวันธรรมดาเนี่ย คนแทบไม่มีเลยแบบเดินสบายๆเลย เนี่ยก็เดินลอดใต้ท้องพญานาค <laughs> นี่ พญานาคนี่องค์ใหญ่และยาวด้วย นู่นหัวพญานาคอยู่นู่นเดี๋ยวให้ดูหัวพญานาค <laughs> นั่นไงเห็นปะแล้วก็ตัวเขาก็จะยาวมานี่เลย ยาวไปเลยนี่นี่ ข้างในนี้ก็มีให้ไหว้ราหูด้วยราหูองค์องค์ใหญ่เลย นี่นะครับ จะเป็นยังไง ที่นี่ก็สามารถ ไหว้พระได้ครบนะมีพระพุทธรูปมีพญานาคแล้วก็มีราหูนะ อยากจะไหว้อะไรก็เลือกไหว้ได้เลย วัดก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใหญ่มากนะแต่ว่า ก็ร่มรื่นดีมีต้นไม้มีรูปปั้นมีอะไรต่างๆนานาเออยิ่งวันนี้ด้วยใช่ป่ะเมื่อเช้าฝนตกหนักเลยก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะเดินแบบสบายๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงจุดชมวิวนะที่แบบว่าเห็นแบบว่าสามร้อยหกสิบเลยอ่า
กรุณาถอดรองเท้า
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนสกายวอล์กนิดๆนะ <laughs> นี่
ถอดรองเท้าตรงไหนตรงนี้อ่ะถอดตรงนี้
เนี่ย เขาจะถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม
เออแล้วก็ใส่
โอเคถอดรองเท้าก่อน
อืม
อืม อืม
มาแล้ว
เดินมาเลยไม่ตก เขาไม่เขาเขามีแผ่นเหล็กรองอยู่ไงมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกระจกหมดเลยไง อันนี้ก็เป็นนี่นะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เลย นี่
อุ้ย
นี่เห็นไหมครับ
เสียว
เราก็จะมองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาได้เลย
อุ้ยเขาทำอะไร
ตรงนั้นก็มีหลวง
หรือว่า
มีพระองค์ใหญ่เหมือนกันนะอันนั้นเขาคือหลวงพ่อโตหรือหลวงปู่ทวดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนู่นเลยองค์ใหญ่มาก ตรงนี้มันเป็นเหมือนรางรถไฟเลยเขาจะทำรถไฟเหาะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะเราก็จะลงไปถ่ายรูปเห็นไหมไอ้ตรง แดงๆอ่ะไอ้ที่เป็นเหมือนญี่ปุ่นอ่ะเหมือนเสาญี่ปุ่นตรงนู้นอ่ะเออข้างล่างนั่นอ่ะ ดูตรงนี้ก็รอบๆก็ ตรงนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เลิกนะที่จะเดินไปตรงไอ้ที่เป็นซุ้มประตูญี่ปุ่นละเออ แต่นี่อ่าตรงนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยนี่ เรือนกาแฟ นี่ข้างข้างข้างบนวัดมีร้านกาแฟเหมือนกันนะเนี่ย ป่ะไปกันทางออกอยู่ไหนเนี่ย เราก็จะเดินผ่านอันนี้เหมือนเดิมนะ ราหูอมจันทร์ แดดก็ร้อนบ้างร่มบ้างสลับกันไป แต่ก็ยังดีกว่าร้อนตลอดเลยไง <laughs> โอเค นี่ พญานาค ตัวสูงมาก นี่ไง ถนนสายรุ้งที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอะเออเห็นไหม ว้าวๆเลย ถึงแล้วซุ้มประตูญี่ปุ่น นี่ นี่ ทางเดินเขาจะเป็นประมาณนี้แหละให้เราถ่ายรูปกัน ข้างบนก็จะเขียนว่าโชคดีนะ ไป ข้างล่างก็จะมีเหมือนว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางนอนนะ นอนอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า ต้องไปดูข้างหน้าว่าใช่ไหม เห็นไหมนู่นอ่ะองค์นู้น เดี๋ยวเดินไปดูกัน ไง ถ้าเป็นตอนเย็นๆนะ อากาศ feel แบบว่าอยู่มันอยู่ญี่ปุ่นเลย <laughs> ช่วงนี้ก็เหมือนว่าเห็นคนเขามาเช็คอินที่นี่เยอะเหมือนกันนะ ก็เลยลองมาดู เนี่ยถึงแล้วเป็นเจ้าแม่กวนอิมจริงๆด้วย นี่ มีคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมอยู่นี่ อืม โอเค จากข้างบนที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหม เรามันก็จะมีทางเดินลงมาเรื่อยๆอีกนะ เดินลงไป เหมือนจะมีพระพิฆเนศด้วย อ่า ถือขวานกับถือสร้อยอะไรทักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวพาไปดู นี่ไง ทางเดิน คนนี่อย่างโล่งเลย ไม่มีใครมาแย่งเที่ยวเลย นะถึงพระพิฆเนศแล้ว นี่ นี่นะ ตรงนี้ไง พระพิฆเนศ มีงูพันอยู่ด้วย อืม เขามีรูปปั้นพวกให้เรากราบไหว้บูชาเยอะอยู่นะที่เนี่ย แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้บังคับทำบุญด้วยไง จะใส่จะหยอดเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าถ้าเป็นบางวัดใช่ไหม ก็จะมีแบบว่า เขาจะกำหนดให้เราแบบว่าทำบุญใส่ซอง แบบว่าถวายสังฆทาน สองร้อย อย่างนี้ขึ้นไปใช่ป่ะ แต่ที่เนี่ยคือ เขาจะ ไม่ไม่เขาจะไม่บังคับไง แล้วแต่แล้วแต่เราจะหยอดหรือจะใส่เลย เออ แต่เดินก็ไกลเหมือนกันเนี่ย <laughs> กว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับผม เพราะว่า ยังไงก็ เอาให้ถึงหมื่นซับเลยแล้วกัน นี่ก็ใกล้แล้ว นี่ก็จะ เจ็ดพัน แล้วนะ ก็ฝากติดตามด้วย ในคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเคนี้แหละ บ๊ายบาย